คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่สองนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัดเลขดับนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยทุกสูตรผมย้ำอย่างนี้ว่าคุณเชื่อด้วยสายตาคุณเองนะครับ และวิธีการคำนวณ ผมจะแสดงสถิติตรงไปตรงมาแก่ผู้ชมทุกท่านนะ แล้วคุณนำไปพิจารณาประกอบกันนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองนะครับสถิติที่เราเริ่มแสดงให้เห็นนะ ที่ออก ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สอง ห้า หก เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกห้าคงที่สี่บวกห้าเป็นเก้าครับ ได้ ดับเลขเก้าครับ เก้าไม่พบในหลักสิบบนนะครับ อันนี้ดับในหลักสิบบนนะสูตรที่สอง หนึ่งมีนาคมปีหกสองครับคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบอ่า ขอไปครับเก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ ห้าไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมปีหกสอง สิบหก คำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหกครับ หกไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งครับ เลขหนึ่ง หนึ่งนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ครับ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสองครับ สองไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบห้ากรกฎาคมปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์พบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะ หนึ่งสิงหาคมปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่งครับ หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนปีหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสองครับ เลขสองเอามาดูนะครับ เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กันยายนปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขสามครับ สามนั้นไม่พบในหลักสิบบนนะ หนึ่งตุลาคมปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ตุลาคมปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้าครับ เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ธันวาคมปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมปีหกสอง คำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ด มกราคมปีหกสาม เท่ากับว่าปีหกสองนี้หลุดเพียงครั้งเดียวนะครับ สิบเจ็ด มกราคมปีหกสามครับ คำนวณเลขดับด้วยเลขเก้าครับ เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนนะ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กุมภาพันธ์ปีหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สามนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก มีนาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่งครับ หนึ่งนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤษภาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขศูนย์ เลขศูนย์นะ เลขศูนย์นะครับ เอาละดู ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก มิถุนายนปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กรกฎาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก สิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กันยายนปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ตุลาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมปีหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบ ธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับเลขสาม เลขสามนะครับ เรามาดูนะครับ เลขสาม เลขสามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ด มกราคมปีหกสี่ครับคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ครับเลขศูนย์เลขศูนย์พบในหลักสิบบนนะครับหลุดเป็นครั้งที่สอง ตั้งแต่ปีหก หกสองนะครับหลุดเป็นครั้งที่สองเท่านั้นครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสี่ครับคำนวณเลขดับได้เลขสองเลขสองนะเรามาดูนะครับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปดครับแปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม สามนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดครับสักครู่ครับ เลขเจ็ดนั้นเลขเจ็ดนั้น นะครับพบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่สามนะครับตั้งแต่ปีหกสอง หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้าครับห้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ดครับ เจ็ดนั้นพบในหลักสิบบนครับหลุดเป็นครั้งที่สี่นะครับตั้งแต่ปีหกสอง สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ครับ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนสองนั้นพบในหลักสิบบนหลุดเป็นครั้งที่ห้าครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณเลขดับเลขเจ็ดครับเจ็ดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสองครับ สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขหกครับหกนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามนั้นพบในหลักสิบบนครับหลุดเป็นครั้งที่หกนะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณเลขดับเป็นเลขสามครับเลขสาม ดูนะครับเลขสาม สามนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ด มกราคม ปีหกห้าครับ คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ คือเลขแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สิบสามได้ดับเลขสามครับ สาม เรามาดู สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สอง เก้า ห้า เจ็ด ครับ เลขสามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้าครับ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ได้ดับเลขสองครับ สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ เจ็ด นะครับ เลขสองไม่พบหลักสิบบนนะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ได้ดับเลขศูนย์นะครับ สิบหก มีนาคมครับ ออก เจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง เก้า ออก ศูนย์ สาม เลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาเรามาดู สิบหก มีนาคมหกห้าครับ เจ็ด หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะ เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสอง ได้ดับเลขสองนะครับ เรามาดูหนึ่งเมษายนซิ หนึ่งเมษายนครับ ออก เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ เลขสองไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาเรามาดู หนึ่งเมษายนหกห้าครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือเลขแปด แปด บวกห้าคงที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้ดับเลขสาม สิบหก เมษายนหกห้าครับ ออก สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า แปด นะครับ เลขสามไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาเรามาดูหน่วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคือ เก้า เก้า บวกห้าคงที่เป็น สิบสี่ ใส่สี่ครับ สอง พฤษภาคมหกห้า ออก หก ห้า แปด หก สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า เลขสี่ เลขสี่พบในหลักสิบบนนะครับ หลุดเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ อ่ะ เรามาเก็บสถิติต่อนะครับ สอง พฤษภาคมหกห้าครับ หก ห้า แปด หก สี่ สอง สอง เก้า ศูนย์ เก้า เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยห้าคงที่ สอง บวกห้าเป็นเจ็ด ได้เลขเจ็ดครับ นะครับ อันนี้ดับหลักสิบนะ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่สอง สถิติตั้งแต่ปีหกสองนะครับ เพิ่งหลุดเป็นเจ็ดครั้งนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ